เชิญครับเชิญครับเชิญครับ ทำบุญเด้อทำบุญองค์พระธาตุพนมเด้อ มาบูชาเอาดอกไม้เด้อ มาเอา
ให้วางน้ำอะไรเต็ม
ได้
แม่ดวงตาสีทาพร้อมครอบครัว บริจาค100 บาท
ปัจจัย100 บาท
100 บาทแม่เขียน
คณะพี่น้องมาจากพนัสนิคม ชลบุรี
พร้อมครอบครัวนนทบุรีร่วมบริจาค
ได้ บูชากองบุญกองบาทเป็นจำนวนเงิน
100 บาท
1,740 บาทนะครับคณะจากพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี รถตู้2 คันปัจจัย 1,740 บาท ขอบคุณอนุโมทนา นัทลิกา ยะพลหาพระเหลี่ยมทิพย์ชั้นน้อยปัจจัยอีก100 บาทสมพรมีล้ำนัทพรมีล้ำพร้อมครอบครัวปัจจัยอีก100 บาท คุณยอดขมาวโหนดอกตั้งกองการพร้อมครอบครัวจตุปัจจัยอีก100 บาท ครอบครัวพุทธรักษานครพนมนะครับคุณวันชัยวิภาพรพรชัย นฤคุณสมฤทัยพงศธร การดาพรพรเอก พระรักษา จตุปัจจัยอีก200 บาท
บริจาค
ใส่ตู้เด้อ
100 บาทคุณทักษิณคุณมนัสยา
คุณอรไทยพรปิยะของครอบครัว
ยายบางแก้ว
จตุปัจจัยอีก300 บาท
บริจาค 100 บาท
ขอบคุณขอบคุณอนุโมทนาเด้อ
พ่อ นาวง
พระธาตุปกปักรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครอง
พร้อมครอบครัวบริจาค 100 บาท นัน
แม่มาลีพ้นครับ
นิด พร้อมครอบครัวอุดรธานี 100 บาท
พร้อมครอบครัว จตุปัจจัยอีก100 บาท
ลอน
จตุปัจจัยใส่ตู้
พร้อมครอบครัวบริจาค 100 บาทแม่
จตุปัจจัยใส่ตู้ นะครับพอต้องมีมากพอต้องมีมาก
100 บาท
เรียนประชาสัมพันธ์เชิญบอกคณะสัตยาสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน ได้มาหอดมาถึงพระธาตุตุ้มโฮมกันมา รวบรวมกันมา จตุปัจจัยไทยธรรมแม่วันเพ็ญ ครับ
บริจาค 100 บาท
อดี มาหา พี่น้องแม่พี่น้องรอทาอยู่บนกองบุญเด้อ
100 บาท
แม่วันเพ็ญยินดีอยู่ทางไหน
พร้อมครอบครัวสปป.ลาว 100 บาทแม่ดาวเรืองพร้อมครอบครัว
อยู่ที่ไหน ของพระธาตุพนม ตาม
ร่วมบริจาค 100 บาท
มาหาญาติพี่น้อง
แม่สีทอง
มาหาญาติพี่น้อง
ครอบครัวสปป.
ที่อยู่
ลาวบริจาค 100 บาท
ตรงนี้ นะครับ ญาติพี่น้องรอนานแล้ว
บ่ได้
มาหาเลยเด้อ
แม่แดง พร้อมครอบครัวสปปลาว ครอบครัวบริจาค100 บาทท้าวเงินพร้อมครอบครัวสปปลาว20 บาท นาย สอนสิริจันทร์ ศรีชัยพร้อมครอบครัวสปปลาวบริจาค100 บาท แม่โนราพร้อมครอบครัวจากทางม่วงสปปลาวบริจาค100 บาทแม่ดวง พร้อมครอบครัวสปปลาว100 บาทพ่อ
500 บาท
พร้อมครอบครัวสปปลาว100 บาทแม่บุญรักพร้อมครอบครัว
แม่
แม่บุญรัก
เอา
ดวง
ตู้มันย่างเข้ามาอวยเข้ามาแวะเข้ามา
นางรักแม่รักแม่บุญรักนะครับจากสปปลาว
บูชา ของ คุณเวียน
แล้ว
จากสปปลาว
บริการนะครับ เอาอย่างนี้นะครับพี่น้องท่านที่หลงจากพรรคพวก
ขอบคุณ
ให้ท่านนัดกันเลยว่าต้องมาพบกันที่หน่วยประชาสัมพันธ์หรือว่ากองอำนวยการนะครับท่าน
คุณแอลผู้ที่ยาขอบครอบครัวบูชากองบุญถวายพระธาตุปัจจัยอีก100 บาทหาเงินส่งมา ขอบคุณอนุโมทนาเด้อ บูชากองบุญถวายพระธาตุปัจจัย300 บาทครอบครัวบุรีบัวลี่ปัจจัย200 บาทแม่สีพร้อมครอบครัวบูชากองบุญถวายพระธาตุ100 บาทพ่อแสวงพร้อมครอบครัวอีก100 บาท ต่อมาพอชำนาญพร้อมครอบครัว อนุโมทนาคุณโอม แม่แมวเมืองพาราชัยสวรรณเขตบูชากองบุญถวายพระธาตุอีก100 บาท แม่แดงพร้อมครอบครัวแม่แก้ว บ้านโพคำสวรรณเขตสปปลาวบูชากองบุญถวายพระธาตุอีก100 บาทพระธาตุปกปักรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครองอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยเอาของโลกกันมา เอากันมา มา กันหลาย นะครับหลังกันมา คุณเตือนใจพอบอกพวกสิมา ปัจจุบัน 100ใส่ตู้ ใส่ตู้เอาให้เต็มตู้เอาให้เต็มตู้ นะครับ ปัจจัยใส่ตู้ คุณสมคิดสุขเกิดปัจจัย100 บาท คุณข้าวว่าปัจจัย100 บาทแม่เป็นสุขเกิดครอบครัวปัจจัย100 บาท ขอบคุณ พระธาตุปกปักรักษา เทวดาปกป้องคุ้มครอง อายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยร่ำรวยสู่ทุกคน มากันเป็นคณะไง ตุ้มโฮมกันมา ตุ้มโฮ กันมา รวบรวมกันมาทำบุญ
เจ้าแยกหวังบูชา
พร้อมครอบครัวญาติพี่น้องจาก ใจพร้อมครอบครัวเท่าเทนบริจาค100 บาทนายแขก กลางพร้อมครอบครัว100 บาทพ่อ พร้อมครอบครัวกาฬสินธุ์บริจาค200 บาทนางดวงจันทร์โทรัตน์พร้อมครอบครัว200 บาท นางสาววัฒนา บริจาค100 บาท
คนละบาทเนาะอนุโมทนา อนุโมทนามาจากจังหวัดมุกดาหารร่วมบริจาคปัจจัยมายังวัดพระธาตุพนมในจำนวนเงิน20 บาทอนุโมทนาสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณรัชภูมิจากคุณเพชร มาจากจังหวัดมุกดาหารร่วมบริจาคปัจจัยมายังวัดพระธาตุพนมในจำนวนเงิน20 บาท50 บาทจากคุณเศรษฐีเด้อเราจะเป็นฝ่ายเศรษฐี จากเทศบาลล้านที่เป็นเรื่องให้ มาเด้อ
แม่บัวจันทร์ พร้อมครอบครัว จากเมืองไกรสอนพรหมวิหารสปป.ลาวบริจาค50 บาท พนมเป็น ศูนย์กลางศูนย์รวมน้ำใจของไทยลาวของคนทั่วโลก วันนี้ประกาศชัดแล้วว่าถึงจะร้อนถึงผู้คนจะมากมายเดินขวักไขว่ไปมาไม่ค่อยสะดวกยิ่งนักแต่ก็ยังเห็นรอยยิ้มให้กันอยู่ เพราะฉะนั้นก็อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองถ้าเผื่อว่าชนกันนิดชนกันหน่อยตัดหน้าถ่ายรูปก็อย่าได้ดุด่าว่ากล่าวกัน
เอาเขาโยมาเนี่ยก็ได้เขาโย มานี่แล้วก็ได้ ถ่ายรูปมันบ่เห็น
นางภูลมาพิมพาวงศ์สปป.ลาว100 บาทแล้วก็คุณตา คุณสุนตาไตรลาวงศ์พร้อมครอบครัวสปป.ลาว100 บาทนางปอบฟ้าจุฑาทิพย์พร้อมครอบครัวจากกาฬสินธุ์100 บาทนายวิชัยโคตรพงษ์นางสมปองโคตรพงษ์ สว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี100 บาทคุณพ่อบุญเริ่มจันทเสนที่อยู่ไหนเห็นกันหรือยัง เวลาเจอกันแล้วก็บอกหน่อยเด้อเพราะว่าเราจะได้ไม่ประกาศอ่านซ้ำขออนุโมทนากับ เขียนชื่อนามสกุลนายอะไรนะ ลงกันแล้วก็ไม่บอกไม่หาใครไปไหน บุญเริ่มเห็นแล้วเอาโชค